โกรธเคืองใครแล้วยายเธอไม่แก้แค้นนั้นคืนแก่เขา ยายเธอกลับเอาแค้นมาระบายให้ฉันรับกรรม ฉันทำผิดอะไรไป เธอจึงได้แกล้งกระทำให้ฉันชอกช้ำฉันรักเธอรักเธอทุกยาม ทำไมถึงทำกับฉันได้ แล้วเพลงนี้ก็มาทันที เมื่อเห็นภาพแพ็คคู่มาอีกแล้ว ทำไมถึงทำกับฉันได้ ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอน ทำไมถึงทำกับฉันได้ใส่แพ็คคู่กันอีกแล้ว ในวันที่แฟนคลับราชินีสุทธิดาติดใจ ต้องหัวใจสลาย เราแฟนคลับราชินีล้วนตั้งคำถาม วันนี้ราชินีอยู่ไหน แต่ไม่มีคำตอบใดๆออกมา ทำไมถึงทำกับฉันได้ เมื่อวานนี้วันที่เขาและเธอ สดชื่นสุขสันต์ใส่แพ็คคู่กันอีกแล้ว แถมยังมีข่าวว่าจะลงสถานีรถไฟฟ้า ราชเทวีออกประตูนัมเบอร์วันด้วยซ้ำ แม้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมไม่คิดถึงหัวอกหัวใจกันบ้างเลยนะ วันนี้ราชินีสุทธิดาติดใจ อดีตแอร์โฮสเตสพนักงานต้อนรับสายการบินไทย คงได้แต่นั่งพร่ำเพลงนี้อยู่คนเดียว เธออยู่ไหนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถร่วงรู้ได้ หลายคนบอกว่าเธอไปเกาหลีเพราะหน้ามันเหี่ยวย่นต้องไปทำหน้า หลายคนยังนึกว่าเป็นไปได้อย่างไรเมื่อ จอมยุทธจากแดนใต้ผู้มีเพลงยุทธ ยื่นตีนให้กับสถานยุทธภพคนนี้จะต้องประสบกับเพศภัยภัยพิบัติ ข่าวว่าถูกจองจำอยู่ที่ทวีวัฒนาจริงเท็จไม่มีใครทราบได้ แต่เมื่อวานนี้ วันที่เขาคนนั้นคนที่ทุกคนรู้ว่าคือใคร กับเธอคนนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี กระหนุงกระหนิงในเสื้อผ้าชุดสีฟ้าที่แสลงใจ ชุดแพ็คคู่ ซ้ำยังกระหนุงกระหนิงให้อาหารนกปล่อยปลาปล่อยเต่า มันช่างดูแล้วหัวใจสลาย เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ เราไปดูกันโดยสรุปก่อนว่าข่าวลือเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเป็นไปอย่างไรบ้าง ย้ำว่านี่เป็นข่าวกรองที่เป็นข่าวลือไม่ใช่ข่าวจริง ส่วนข่าวจริงจะเกิดขึ้นเมื่อมีการแถลงอย่างเป็นทางการแล้วเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นตลอดวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี สื่อทุกช่องทางพร้อมใจกระพือข่าวช่วงเช้าพร้อมกันอย่างน่าประหลาดใจ ทั้งที่สามารถประชาสัมพันธ์ข่าวช่วงราชสำนักก็ได้ อีกกับไม่มีข่าวออกเดชเสื้อคู่ในเวลาช่วงของข่าวพระราชสำนักกลับเป็นข่าวทำบุญโดยผู้แทนพระองค์ สื่อทุกช่องทางเสนอข่าวในหลวงและเจ้าคุณพระเป็นภาพนิ่งทั้งหมด ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 10 นาฬิกาแต่ข่าวบอกว่าเป็นเวลา 8 โมงเช้า จากนั้นไม่ปรากฏข่าวที่เกี่ยวข้องอีกวงเล็บแน่นอนไม่มีข่าวราชินีสุทธิดา ปร.ที่ไม่สามารถเผยภาพเคลื่อนไหวได้เนื่องด้วยปกติพระอาการประชวรของพระองค์อยู่ในการไม่ปกติอยู่แล้ว ทั้งเรื่องของ Active TB และ HIV อีกครั้งเมื่อคืนนี้มีพระราชปาร์ตี้ฉลองวันเกิดเจ้าคุณพระ ย่อมพลอยจะทำให้การเดินเหินเดินเซ อาจเป็นไปได้ภาพลักษณ์จะไม่ดี ซึ่งทีมงานเจ้าคุณพระได้เตรียมการเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วต้องเป๊ะทุกมุม ไม่ให้พลาดทีเดียว การแต่งตัวของคุณพระกับฉลองพระองค์ในหลวงวันนี้นอกจากมาในธีมเสื้อคู่ดั่งคู่รักแรกแย้มหวานปานน้ำผึ้งแล้ว สังเกตว่าดอกไม้ที่ทัดหูเจ้าคุณพระคือดอกรวงผึ้ง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่10ทั้งสีเหลืองประจำสีพระองค์ และออกดอกบานในช่วงวันคล้ายวันราชสมภพของในหลวงอีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งตอกย้ำว่าในหลวงโปรดปรานเจ้าคุณพระสุดๆ อีกทั้งทีมงานเจ้าคุณพระและเจ้าคุณพระ ได้ทำการบ้านมาดีมากๆ การเสด็จพระราชดำเนินพระกรณียกิจในช่วงเช้าของในหลวงมิได้เกิดขึ้นมานานมากแล้วจนจำไม่ได้ว่าเสด็จครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แต่ทรงพยายามตื่นขึ้นมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับเจ้าคุณพระอีก ขนาดงานรับปริญญาเช้าเสด็จแต่ละครั้งบ่ายสามหรือไม่ก็ไม่มา ก็คิดดูเอาละกันว่าโปรดปรานขนาดไหน การจงใจปล่อยข่าวเจ้าคุณพระตั้งแต่เช้าเพื่อให้เกิดกระแสตลอดทั้งวัน ถึงแม้วันนี้ยังไม่มีการสถาปนาเจ้าคุณพระ ตามที่เป็นข่าวลือก็ตาม แต่มีเจตนาเพื่อสื่อสารตรงไปตรงมาแบบชัดเจนว่าเจ้าคุณพระกำลังขึ้นแท่นเป็นฝ่ายชนะ ราชินีฝ่ายขวา แบบตอกฝาโลงกันทีเดียว และเจตนาดับรัศมีทำลายทุกปรากฏการณ์ของราชินีฝ่ายขวา ที่ตอนนี้ไม่ทราบชะตากรรม ตลอดจนกลุ่มพระองค์ภากรมสมเด็จพระเทพที่ขัดขวางมาโดยตลอด เหมือนขยี้ให้อกแตกตายตายทั้งเป็น แต่มีคำถามตามมาว่า โปรดปรานขนาดนี้ทำไมวันนี้ถึงไม่มีการสถาปนา ดังข่าวลือของอาจารย์สมศักดิ์เจียมและอาจารย์ประวิน ทั้งนี้เพื่อต้องการดิสเครดิตสายข่าวอาจารย์ประวินมีให้แลดูน่าเชื่อถือ ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ดังเช่นเหตุการณ์เมื่อครั้งที่อาจารย์ประวินโพสต์ว่า ในหลวงจะมีปาร์ตี้เจ้าคุณพระณพระราชวังดุสิต และปล่อยให้ราชินีสุทธิดาเสด็จลาบ11เพียงลำพัง แต่พอเหตุการณ์จริงกลับเป็นการเสด็จแบบไม่ทันตั้งตัวเพื่อดิสเครดิตอาจารย์ประวิน เป็นที่มาของไวรัลประโยคดำรัสหลายประโยคอาทิเช่น เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ เป็นต้น อย่างไรก็ตามตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้จากแหล่งข่าวของเรา วงเล็บอ่านข่าวเก่าตลอด2ห่วงเดือนหลังจากที่พระเทพ ข้อเท้าหักถูกกักบริเวณ2เดือน นับจากนี้จะมีข่าวสำคัญจากสำนักพระราชวัง ฉะนั้นข่าวการสถาปนาเจ้าคุณพระ อาจจะไม่ใช่ข่าวใหญ่ซะทีเดียว วงเล็บอาจมีข่าวใหญ่กว่านั้นก็เป็นได้ และความขัดแย้งรุนแรงครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการรวบอำนาจของ ฝ่ายสมเด็จกรมพระเทพรวมถึงเครือข่ายสยามพิวัตรอย่างจริงจังเสียที งานนี้อย่ากระพริบตา อะไรจะเกิดขึ้น ฮ่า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  ทางด้าน Facebook Fanpage ของ พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีซึ่งประมวลภาพโดยผู้ดูแลเพจ ได้โพสต์ภาพตั้งแต่เมื่อวานนี้ภาพการเสด็จแบบแพ็คคู่ ซ้ำวันนี้เป็นการทำกันบ้านอย่างดีอย่างชัดเจนว่า ชุดผ้าไหม ผ้าสิ้นจกไหมลายแพรวาเมื่อวานนี้ ที่เจ้าคุณพระได้สวมใส่ มาจากผ้าสิ้นสมเด็จของกลุ่มไหมสมเด็จ ตำบลดินจีอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นผ้าลายขิ่น ลายนาคล้อมใบบุญและลายใบบุญล้อมนาค มีรายละเอียดมากมายขนาดนี้แสดงให้เห็นถึงการเตรียมการที่เป็นมืออาชีพไม่ธรรมดา ที่น่าสนใจในคอมเมนต์ของโพสต์ดังกล่าวในเพจที่เป็น Official ของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี มีหนึ่งเม้นต์เขียนว่า นางหนึ่งไปใส่ละคะ <laughs> แหม ประชดประชันประจดประเชย แหม เล่นกันทุกมุมแบบนี้เลยนะ ผู้ดูแลเพจก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เห็นตามตา นางหนึ่งไปใส่ละคะ โอ้ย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  พลพรรคขนมหวานราดกะทิของการบินไทยหากเผลอมาอ่านโพสต์นี้คงใจสลายแทบจะอกแตกตายเป็นแน่แท้ ฉะนั้นเราจะเข้าไปดูไปเรียบเคียงๆว่า ใน Facebook Fanpage ของ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิยาพัชระ สุธาพิมลลักษณ์มีอะไรไว้บ้างพูดถึงเรื่องอะไรไว้บ้าง ผมจะสนับสนุนสถาบันกับพระราชินีองค์ปัจจุบันเท่านั้น ถ้าคิดจะเปลี่ยนพระราชินีอีกผมคงสนับสนุนต่อไปไม่ได้ สถาบันพระมหากษัตริย์คือเสาหลักคือความมั่นคงของประเทศ เรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ทำไมไม่ระมัดระวังทำไมถึงพยายามจะไม่เข้าใจ ฮ่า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  นี่ขู่เลยเหรอเนี่ยฮะ เอากันแบบนี้เลยเหรอ ขนมหวานราดกะทิอีกรายหนึ่งได้โพสต์และแชร์ลงไปในกลุ่มดังกล่าวว่า หมายความว่ายังไงทำไมเป็นแบบนี้ ในฐานะที่หม่อมฉันคือประชาชนผู้รักชาติและในหลวงพระราชินีสุทธิดา เจอภาพแบบนี้คืองงมากพระองค์กำลังทำอะไรอยู่เพคะ หรือจะให้ความใส่ใจกับเจ้าคุณพระมากกว่าพระราชินีเกินไป ไม่ว่าใส่ชุดพระองค์ก็ใส่ตามคุณพระ วันนี้เสด็จออกงานคู่กับคุณพระ พระราชินีท่านเอาพระองค์ไว้ที่ไหนเพคะ ท่านให้ยศพระราชินีแต่พระองค์ทำลายใจพระราชินีมาก ถามมาเพื่ออยากรู้ไม่ได้หมิ่นพระองค์ แต่เป็นภาพที่คนรักพระราชินีรับไม่ได้วันนี้ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ <laughs> น่าสงสาร พระราชินีของเราหายไปไหน คิดถึงพระองค์ ประชาชนคิดถึงพระองค์ อยู่ไหน ได้ข่าวว่าโดนขังในคุก เห็นพวกล้มเจ้าบอกในหลวงและอีก้อยสั่งขังท่านค่ะ น่าสงสารพระราชินีค่ะ คงเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมงานแต่งตั้งก้อยเป็นราชินี อีปวินบอกว่าวันที่ 26 ในหลวงกับอีก้อยออกงานคู่ค่ะ ทำบุญวันเกิด หดหูใจ มีคนบอกว่าไม่เชื่ออีปวินหรอก พระราชินีของหนูคนเดียว พระองค์เดียว มีข่าวใหม่ไหมคะ คิดถึงท่านมาก ได้ข่าวว่าพระราชินีถูกคุมขังหรือคะ วันที่ 26 นางสนมจอมคุณใสและมนต์ดำ กับในหลวงออกงานคู่กันในวันเกิดหล่อน เห็นบอกทุกคนว่าหล่อนจะได้เป็นราชินีแล้ว เตรียมการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ คนในบอกหล่อนให้แม่และน้องสาวมาอยู่ในวังอัมพรด้วย เห็นว่าในหลวงให้ยศใหม่แม่หล่อนด้วย ได้เป็นถึงท่านผู้หญิงแน่ โอ้โห นางสนมดีใจใหญ่เลย ข่าวนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ แอดมินเพจ ถ้าจริงในหลวงและอีกร้อย คงโดนถล่มเละ เลยนะคะ ใช่ไหม ทรงพระเจริญ คิดถึงพระราชินี แอดมินตอบหน่อยได้ไหมคะ พระองค์หายไปไหน คิดถึงพระองค์มาก ทรงพระเจริญ ทั้งนี้ทั้งนั้น แอดมินเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เงียบไม่มีคำตอบ อยากเห็นพระราชินีมากๆ แอดมินขาคิดถึงพระองค์มากๆค่ะ ช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม แอดมินขา ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานวงเล็บเมื่อยขาไหม ไม่มีใครมาแทนได้ ตอนนี้หัวใจประชาชนคนนี้ คิดถึงประชาชนที่สุด ออกมาให้ประชาชนชื่นใจด้วยเพคะ ท่านหายไปไหน พระราชินีสุทธิดาหายไปไหนไม่มีข่าวพระองค์ท่านเลยอยากรู้ท่านสบายดีหรือเปล่าถ้าท่านอ่านเพจนี้อยู่อยากบอกว่าคิดถึงช่วยออกมาให้ประชาชนชมพระพักตร์บ้างไม่อยากฟังข่าวลือมีแต่ข่าววงในเล่ามา คนนั้นคนนี้เล่ามาทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ วันนี้แม้ใจจะพังแต่เรายังมีพ่อหลวงรอเก้าพระพันปีหลวงสมเด็จพระเทพสมเด็จพระน้องนางสมเด็จพระบรมราชินีสุทธิดาเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ขอให้ทุกพระองค์ทรงคุ้มครองประเทศชาติให้รอดพ้นสิ่งไม่ดีบ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์ราชินีสุทธิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานไม่เมื่อยขา ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส แฮชแท็กห่วงใยพระราชินีสุทธิดาความรักและความเหมาะสมคือองค์ราชินีสุทธิดา แม้งานนี้ขนมหวานราดกะทิน่าเห็นอกเห็นใจจริงๆปานจะหัวใจสลายโดนเหยียบหัวใจไว้อย่างไงก็อย่างนั้น งานนี้ต้องบอกว่าวันนี้เธออยู่ไหน จอมยุทธจากแดนใต้ หรือต้องกลับไปที่บ้านพรุหาดใหญ่ในเร็วๆนี้เตรียมที่เตรียมทางกันหรือเปล่า วันนี้ เจ้าของเพลงยุทธ ยื่นตีนให้กับสถานแผ่นดิน ถึงแม้ใบหน้าจะเหี่ยวบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลาและอายุ เธออายุ 42 แต่หนังสือพิมพ์ฝรั่งไปบอกว่า 46 แหมก็หน้าเธอมันใกล้ 50 แบบนี้ละมังฮะ หลายคนบอกว่าสงสัยว่าชะตาชีวิตฟ้าลิขิตเอาไว้แล้ว เส้นทางชีวิตของเธอต้องเดินไปเหมือนกับ สมเด็จพระราชินีอินทรศักดิ์จีแห่งรัชกาลที่ 6 ที่ถูกปลดจากตำแหน่ง ต้องกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่ริมคลองภาษีเจริญ และอยู่จน สิ้นชีพตักใส ที่บ้านของพ่อหลังนั้นริมคลองภาษีเจริญ และเธอคนนี้ ราชินีสุทธิดาวันนี้จะทำอย่างไร ในเมื่อกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ผู้ที่เป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งของเธอขนาดคุกเข่ายกมือไหว้แบบนี้จะช่วยเธอได้หรือไม่ในเมื่อวันนี้ กรมสมเด็จพระเทพขาหักสองข้างแล้ว มีข่าวว่าแปะหวยอิ้วมันกระโดดใส่จริงเท็จไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆแน่ๆขาหักสองข้างนั่นแน่นอนที่ข้อเท้า วันนี้ราชินีสุทธิดา คงต้องไปนั่งอยู่แบบนี้เพียงลำพังคนเดียว นั่งมองท้องฟ้าที่เหม่อลอย แล้วคงบอกว่า ทำไมถึงทำกับฉันได้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก เนื่องจากช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องนี้ช่องหลักถูกบล็อกแล้วโดยรัฐบาลเผด็จการไทย ดังนั้นเพื่อนๆที่ได้ยินเสียงนี้ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดต่อข่าวสาร อันหนึ่ง เพื่อนๆทุกคน สามารถใช้ แอปพลิเคชันที่เป็น VPN ทั้งหลาย กระโดดข้ามรั้วมุดรั้วของรัฐบาลไทย มาติดตาม 1,700 คลิป ในช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องนี้ได้ตลอดเวลา และอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ 2021 ด้วยนะครับ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ กรุณาเปลี่ยนที่ตั้งประเทศ เป็นประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศไทย และกดสมัคร รวมถึงกดจอยแค่นี้ท่านก็จะสนับสนุนช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ให้ฮือฮาและเกรียวกราวได้ต่อไปนานๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ